ลานกางเต็นท์ที่นี่วิวดีบรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
ตรงนี้ดีทุกคน ตรงนี้วิวสวย มีตกน้ำกันบ้างนะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยูจะมาแนะนำลานกางเต็นท์ที่เปิดใหม่ได้ไม่นาน ลานนี้อยู่ที่บ้านคาจังหวัดราชบุรีนั่นเองค่ะ เป็นลานที่สวยโล่งสบายตา และที่สำคัญมีน้ำให้เล่นด้วยนะคะ เหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลยค่ะ ไปรับชมกันได้ในคลิปนี้ได้เลยค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ
อืมอยู่กูเลยอยากได้ตรงไหน
อยู่ต้องหันทางไหนดีวะ
อืม
วิวภูเขาดีกว่า ตอนเช้าก็ได้ตอนเก็บกลับบ้านอะมัน <laughs> ตอนเก็บกลับบ้านมันล่ม <laughs> ใช่ไหม
<laughs>
The stars don't care, they just shine away. The fire crackles with something to say. Smoke rises slow, dancing with the night. Whispers of pine trees bathed in moonlight. Under the canvas sky, we dream wide awake. The world feels so small, but the magic ain't fake. Crickets play songs, the night's lullaby. Under the canvas sky, we'll never say goodbye. Boots by the tent, mud clings like a friend. Marshmallows burning, their sweet sticky end. The wind hums low, like it knows the tune. Our laughter of pine trees bathed in moonlight. Under the canvas sky, we dream wide awake. The world feels so small, but the magic ain't fake.
เสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ลานกางเต็นท์นะคะ เคลิ้มแคมป์นะทุกคน สวยมากเลยอะ วิวดีมาก เขาจะมีน้ำนะคะ ตรงนี้ลำธาร น้ำไม่ลึกนะ ลาน อาจจะร้อนหน่อยนะคะ ถ้าแบบแดดออก ไม่เอาไว้ข้างล่างอ่ะเดี๋ยว มันไม่ขี่กันนะ
อันนี้ไม่ขี่
พี่เขาบอกว่าให้เราตึงเชือกไว้หน่อยนะคะ เพราะว่า <laughs> เผื่อลมแรง
ลมแรง บางช่วง มันเป็นที่โล่งนะ บางทีลมมาก็
ใช่ พี่เขากางตรงนั้นก็คือก้าวเดียวปุ๊บลงน้ำเลย
อืมกระโดดลงน้ำเลย
<laughs> น้ำดีมาก แล้วแบบเจมมาดูตรงนี้ โคตรดี เอ๊ะ มีแฝด
อะไรแฟน
นี่
อ๋อเออเหมือนกันเลย
<laughs> มีแฝดมีแฝด
รุ่นเดียวกัน
นี่ วันนี้เรามานอนกับแม่นะคะ ก็เลยเอาเต็นท์ใหญ่มานะ ก็กระชับพื้นที่นะคะ เพราะว่าวันนี้วันหยุดยาวเนาะ นี่ขนาดแบบ9โมงนะ ก็คือเต็มแล้ว
อื
<laughs> หลายหลังแล้ว
ม เย็น
เราไปตลาดมานะคะ ก็เลยแต่งตัวไม่ค่อยแบบ
เออ
ไอ้นี่เท่าไหร่ ในตลาด โอปอย โอปอย ฝากเก็บหน่อยดิไปห้องน้ำก่อน เจมโทรหาแม่หน่อยว่าตอนนี้อยู่ไหน
อืมแต่จะไปเข้าห้องน้ำเลย
จะได้กะเวลาถูก เดี๋ยวเรา นี่นะคะ ก็เต็นท์เราอยู่นี่เลย ลานสวยนะทุกคน ลานสวยมากเลยอะ นี่เพิ่งจะได้มานี่ เดี๋ยวเรากางเสร็จเรายังไม่ได้เอาของลงนะคะ ดีมากเลยอะ วันนี้บรรยากาศช่วงเย็น ตอนนี้ประมาณ5โมงกว่าแล้วนะ 5โมงกว่าแล้วว่าจะไป เล่นน้ำ ตรงข้างหน้าก็จะเป็นชั้นอีกนะคะทุกคน เป็นแบบอันนี้จะกลางข้างล่างกลางติดริมน้ำเลยนะ ก็คือก้าวขาทีนึงก็ลงน้ำเลย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ยูจะพาไปดูลานอีกทีนะคะ วันนี้ก็ คนเยอะนะคะ ก็เลยเดี๋ยวไว้ ตอนกลับแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนมาก็ไม่มีเวลาถ่ายมากางทิ้งไว้แล้วก็ไปข้างนอกนะคะ ก็เลย ยังไม่ได้ถ่ายนะคะ พอกลับมาอีกทีก็คนเต็มร้านแล้วอ่ะ <laughs> ก็เลยยังไม่ได้ถ่าย ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะ ไปเล่นน้ำข้างล่างดีกว่านะ ยูเห็นเด็กเล่นอะ
ว่ายน้ำลึกอยู่นะ อืม
ยังไม่ขึ้นเลยตั้งแต่
รอจริงเหรอ
<laughs> เรามา
อืม
แต่ทุกคนน้ำมันประมาณนี้นะคะ เด็กเล่นได้เนี่ยมีแต่เด็กๆนะ แล้วยูเห็นเด็กเนี่ยตรงนี้กว้างมากเลย
อืมแล้วตรงนี้ไม่มีคน
ตรงนั้นกว้าง
น่าตรงนี้ก็ชิลดีนะ
ดี ย้ายเลยพรุ่งนี้ <laughs> วันนี้วันที่9สิงหานะคะ
อืม
มันมีช่วงที่เขาไม่ให้บินโดรนเนาะ นี่ก็จะอีกมุมหนึ่ง อยู่ตรงนี้
อืม
แต่โยโดรนไม่ได้นะทุกคน
ใช่
เขาไม่ให้โดรนถึงวันที่15นะคะ
เออไม่ใช่ อ๋อ15นี่เหรอ
ใช่15นี้
ออกประกาศมาแล้ว
ใช่ นี่มีคนจะไปเล่นน้ำแล้วหนึ่ง เฮ้ย หายไปแล้ว หายไปไหนแล้วอะ <laughs> หายไปไหนแล้ว <laughs>
อ้อ
ลึกป่ะตรงนั้น
อะไรนะ
ลึกป่ะ
ไม่ลึก
ไม่ลึก ประมาณเนี่ยน้องประมา
ก็พอดำได้
ณเอวป่ะ <laughs> แล้วตรงนี้ไม่มีแมลงหวี่วะ
อ้าย อืมใช่มันเลิกงานแล้วมันเหวี่ย
มันเลิกงาน
เออ อุ้ยโอ้
โอ้โห สุดยอดมาก
โดดได้ไงวะ ไปโดดน้ำเล่นกับน้องดีกว่า
ไป ไปเลยลูก ตุ้ม
โอ้โหไอ้เหี้ยจมแล้ว
ลูกโป่ง ใช่ลูกโป่งแตก หายไปเลย
เออ
โอ้ตรงนี้ตื้นมาก <laughs>
แม้ที่อย่ามาจมแล้ว ไม่น่าตรงนี้ตื้น
โอ้โหสุดยอดมาก
ประมาณนี้ดีกว่า
โหตรงนี้น่าจะได้อีก2เต็นท์ใหญ่ๆ
เออ
คนเยอะดี เขาต้องมีวิวเขาตรงนู้นนะคะทุกคน
เออ
คือเห็นกับตาจะสวยกว่าเห็นในกล้องอะเดี๋ยวดูในกล้อง ในกล้องมันจะดูแบบชัดไม่ชัดแล้วก็แบบดูแบบเล็กๆแต่เห็นกับตาคือสวยมาก
มันไม่ค่อยเห็นนะ เออหนาว
นะถึงแล้วเต็นท์เรา แม่ไม่เล่นน้ำหรอ <laughs> แม่บอกไม่ไหวแล้ว อาบน้ำดีกว่า
The stars don't care, they just shine away. A fire crackles, it has something to say. Smoke rises slow, dancing with the night.
แม่ไปล้างเถอะ
Whispers of pine trees bathed in moonlight.
อืม
Under the canvas sky, we dream wide awake. The world feels so small, but the magic ain't fake. Crickets play songs, the night's lullaby. Under the canvas sky, we'll never say goodbye.
ก็ยังมีคนเล่นน้ำ อยู่
Birds by the tent, mud clings like a friend. Marshmallows burning, their sweet sticky end. The wind hums low, like it knows the tune. Our laughter, the pine trees bathed in moonlight. Under the canvas Sky, we dream wide awake. The world feels so small, but the magic ain't fake.
สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะริมน้ำแบบนี้ แดดก็เริ่มมานะคะ เต็นท์เดียวเนี่ยมันจะได้ความร่มตรงนี้ ตอนเช้าร่ม แล้วก็บ่ายร่มนะคะ อ๋อมันจะมีต้นไม้อันนี้พระอาทิตย์มันจะตกตรงนี้ใช่ไหม แล้วตรงเนี้ยมันจะร่มตรงเต็นท์นะ แต่ว่าตรง tarp อะจะแดดนิดนึง แต่ตรงเต็นท์อะจะร่ม แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยมันจะมีต้นนี้ มันก็เลยตอนเช้าลมก็คือจะบ่ายจะเช้าก็ร่มนะคะ ยกเว้นตอนเที่ยงเนี่ย อาจจะโดนแสงนิดนึง
A lazy moon through the night. The ocean hums a soft delight. Your laughter's like a sweet parade,
จะถึงกี่โมง
a rhythm only stars have made.
จะถึงกี่ โมง อุ้ย ท้องฟ้าโคตรสวยเลยเจมส์
Oh, sway with me beneath the trees. Our hearts are whispers in the breeze. The samba's pulse is soft and true. It beats for me, it beats for you.
โห โคตรดี แต่พุงล้ำไปหน่อย
Your shadow dances on the sand like fleeting dream I cannot land. The tide it pulls, it calls us near. A melody only we can hear. The waves are slow, the air is warm. Your touch a calm before the storm.
บรรยากาศตอนเย็นนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มนะคะ
The love that flows
บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากทุกคน
Oh, sway with me beneath the trees. Our hearts are whispers in the breeze. The sound of pulse is soft and true. It beats for me, it beats for you. The morning comes, but leaves no scar.
ตรงริมน้ำก็วันนี้ไม่มีคนกางนะ แต่ ว่าเมื่อวานก็เต็มนะคะ
Our soul still like falling stars.
ที่นี่เขามีแพให้เล่นด้วยนะทุกคน
The rhythm lingers in my chest. With you, my love, I'm always blessed.
นู่นนะคะลานสุดนู่นเลยนะ ตรงเต็นท์ ก็จะมีเต็นท์อยู่ข้างหลังอีกนะ ลานก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
The morning comes, leaves no scar. Our soul still glows.
ดีค่ะทุกคนวันนี้ มารีวิวการ์เด้นโมบิการ์เด้นนะคะ Era 205นะ ระยะเวลาการใช้1ปีนะคะ ตัวนี้ อยู่ซื้อมาแล้ว1ปีถ้วน ยังดีนะใช่ไหมไม่ยังกันฝนได้เหมือนเดิมนะคะ
ดีมาก
ยังปกติดีทุกอย่างนะคะ ผ้า ก็ยังปกติ เสายังปกติ แต่มีเลอะนิดนึง ไปกางใต้ต้นไม้มายังมีเลอะๆหน่อย กันฝนเหมือนเดิม ถ้าเขาบอกว่าข้างในมันจะเหนียวใช่ไหม ก็ไม่นะทุกคน
ตามมาเยอะมาก
ยังอยู่ดีนะคะ ยังกันน้ำเหมือนเดิมนะ ยังไม่ขาดไม่อะไรสักอย่างนะคะ อันนี้ก็กางหลายทริปแล้วนะ อันนี้เรากำลังเก็บของนะคะ เดี๋ยวให้ดู ที่ยูใช้มา1ปีอะยูเพิ่งใช้ช่องนั้นอะตรงเนี้ย
<laughs>
<laughs> ยูเพิ่งช่องสายไฟอะยูเพิ่งได้ใช้แล้ววันนี้แหละ
เออ เพิ่งรู้เหรอฟังก์ชันลับ
<laughs> เพิ่งรู้ <laughs> จริงๆรู้แล้วแต่มันลืมไง เนี่ยเพิ่งจะได้ใส่
อืม
สายไฟ <laughs> ตรงนี้
ตรงนี้ก็ดีนะ
ใช้มาปีหนึ่งแล้ว ใช่แล้วตรงนี้อ่ะเวลาเรานอนใช่ไหมเราใส่ของพวก
ใส่ของ
โทรศัพท์อะไร
แว่นตากุญแจรถ
ใช่
เป๋าตังค์
เนี่ยยังดีเหมือนเดิมนะคะ ซิปอะไรอย่างเงี้ยก็ยังปกติดีทุกอย่างนะคะ
อืม
ยัง อยู่ดี ยังอยู่ดี อันนี้กำลังเก็บของกลับนะคะ ดูสภาพเต็นท์ <laughs> วันนี้พาแม่มาด้วยก็นอน2เตียงนะ แต่ลืมถ่ายรูปเตียงนอนอะ แล้วก็เป่าลม2เตียงนะคะ ก็โอเคนะ ในราคาแบบ
ฝากยกไอ้นี่ออกไปดิ
ฮะ
ไม้
ได้ ในราคาแค่นี้นะคะ ไหนดู เนี่ยยังสวย สดงดงามเหมือนเดิม นะคะ ใครที่กำลังลังเลอยู่นะ ก็ ซื้อเลยนะ ปีหนึ่งแล้วยังคุ้มอยู่ราคานี้ ตอนที่ยูซื้อมัน 6,500 ตอนนี้มันเหลือประมาณสี่ห้าพัน
ราคามันดีแล้วก็มันหลังใหญ่ จริงเหรอ
ห้าพันกว่า 4,000 กว่าบางไอเนี่ยบางโปร
4,000 กว่า
อย่าแต่ว่ามันจะหนักนิดนึงอ่ะทุกคนมันแล้วมันก็ขนาดใหญ่ แต่ว่ามันเหมาะกับครอบครัวที่แบบว่า3 คน 4 คนมันจะสะดวกไงแต่ถ้าไป2 คืนก็นี่เลย ตัวนี้แหละจบ
อืม
ไม่ต้องเอาไป2เต็นท์ เต็นท์เดียวอยู่ได้ทั้งครอบครัว
ใช่
<laughs> ฝากไว้ด้วยนะคะโมบิการ์เด้นอีล่า205นะ ดี เหมือนเดิม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวยูจะมารีวิวร้านนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นสภาพหลังเนี่ย คือแดดมันร้อนนะคะ ก็เลยกางร่มนะ อันนี้อยู่จะกางอยู่โซนห้องน้ำนะคะ โซนห้องน้ำตรงนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นทางเข้ามานะคะ หลังจากเช็คอินเนาะ มีจุดทิ้งขยะตรงนี้นะคะ ขับเข้ามานะคะ เดี๋ยวยูจะเริ่มจากทาง ขวามือก่อนเนาะ เดี๋ยวพาไปเดินดูนะคะว่า เป็นยังไงบ้าง โซนนี้ยังไม่ค่อยมีคนกางนะคะ ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะ แล้วเดี๋ยว พี่เขาน่าจะทำห้องน้ำเพิ่ม นะคะ โซนนี้แหละ เพราะว่าห้องน้ำตอนนี้คือห้องอาบน้ำ2ห้องเนาะ ก็ยังน้อยอยู่นะคะ คือห้องน้ำตอนนี้เนี่ยมันมี2ห้องนะคะ ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะคะ ก็เลยทำให้แบบ เวลาเราเข้าห้องน้ำอาบน้ำอย่างเงี้ยมันต้องต่อคิวกันยาวนิดนึงนะคะ ก็เขามีแผนจะทำเพิ่มอาทิตย์หน้าเนาะ จากที่สอบถามมานะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มจากลานตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ อ่ะ ตรงนี้นะคะก็จะสุดลานแล้วนะ จะเป็นลานหญ้านะคะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถเนาะ ลานหญ้านะคะ เดี๋ยวพาเดินเข้าดู นี่ ลานหญ้า ตรงเนี้ยพื้นเรียบนะทุกคน วิวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นลานหญ้าแบบกว้างๆเลยนะ แล้วก็มีปลั๊กไฟ มีไฟ ตามต้นไม้นะคะ เขากำลังปลูกต้นไม้เนาะ แต่ตรงนี้จะเป็นลานหญ้าโล่งๆนะคะ ติดริมน้ำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยูพาเดินไปดูว่า เป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ ตรงข้ามเป็นสวนข้าวโพดเนาะ นี่ริมน้ำแต่ตรงนี้เหมือนจะมีตะไคร่เนาะ ก็ถ้าจะเล่นนะคะ หรือว่าไปเล่นตรงโน้นอะ ตรงโน้นนะคะ ตรงโน้นจะดูน้ำไอ้นี่กว่า นี่นะคะ เป็นคาแคมป์ได้เนาะ ตรงหิน นะคะ ก็จะเป็นลานหญ้าโล่งๆ แล้วเดี๋ยวมีห้องน้ำเพิ่มมา ในส่วนของลานนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดลงของนะคะ ลงของเสร็จแล้วก็เอารถไปจอดข้างบนตรงโน้นนะ ตรงนี้ลานหินดีนะ นี่พี่เขาจอดรถแคมป์คาร์กัน วิวก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ที่นี่ใช้แอร์เคลื่อนที่ได้ด้วยนะทุกคน เห็นนะ ตรงนี้เป็นทางเข้ามา วันนี้ก็น่าจะมีคนอยู่ต่อหลายเต็นท์อยู่ เพราะว่า เป็นวันหยุดอีกพรุ่งนี้นะคะ หยุด4วัน ตรงจุดนี้เห็นน้องเขาเดินไหม ตรงนี้จะเป็นจุดที่อยู่กลางนะ ตรงนี้ <laughs> กลาง2วันหญ้าเริ่มแบบเหลืองๆ ตรงนี้ก็จะเป็นต่างระดับอะทุกคน ตรงนี้ก็จะเนินๆหน่อย แล้วก็ตรงนู้นกลางได้เรียบๆนะคะ ในส่วนของ วิวตรงนี้นี่หน้าเต็นท์วิวที่กลางก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ แล้วก็เป็นวิวที่แบบภูเขาแบบนี้ชัดชัดอยู่นะ นี่นะคะ วันนี้ก็คนก็เริ่มมากันบ้างนะคะ แล้วก็กลับกันเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็น คืนสุดท้ายก่อนหยุด ก่อนหมดวันหยุดยาว <laughs> ห้องน้ำอยู่ตรงนั้นนะคะ อยู่กลางไม่ไกลห้องน้ำนะ พื้นตรงนี้จะเป็นหินนะคะ ตรงที่แม่นั่ง ตรงนี้จะร่มทุกทั้งวันเลยนะ สีตรงเต็นท์พี่สีชมพูอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นเรียบๆแบบเรียบเลยนะคะ ทุกคน นี่ นะคะวิวก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นพื้นหินนะคะ นี่นะคะ เรียบๆแบบนี้ นี่วิวประมาณนี้เลยนะคะ แม่ซื้อกาแฟมา อ๋อ โกโก้ เดี๋ยวพักดูดโกโก้ก่อน <laughs>
แมงวีมันตอมแต่เจมส์วะ
อร่อย เท่าไหร่อะแม่โกโก้ อ๋อ50ไม่แพง อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องน้ำเนาะ <laughs> วิวดีวิวดี ตรงนู้นนะที่อยู่เดินมาเมื่อกี้นะคะ ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้ วันนี้บินโดรนไม่ได้นะ ยังไม่ถึงวันที่15 ที่ล้างจานนะคะ จะมี2จุดนะ ก็จะเป็นซิงค์แบบนี้ นี่ แล้วก็เขามีน้ำยาให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูห้องน้ำ ห้องน้ำตอนนี้มีอยู่5ห้องนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำ นี่ ห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะฝักบัวเนาะ แล้วก็ที่วาง ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่แขวนแบบเสื้อผ้านะคะ แยกนะคะตรงนี้ แล้วก็มี ห้อง ส้วม3ห้อง นี่เป็นแบบชักโครกเนาะ นี่ห้องน้ำผู้หญิงก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็มี ที่ทิ้งขยะแบบนี้ด้วยนะ พี่เขามีคาเฟ่มินิคาเฟ่ด้วย มีมินิคาเฟ่ด้วยนะ มีไมโครเวฟแล้วก็กระติกน้ำร้อนให้ด้วย ตรงนี้ดี มุมนี้ได้อยู่นะ นั่งเล่นอยู่ แล้วเดี๋ยวไป ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะอันนี้เขาจะมีเหมือน3โซนเนาะอันนี้จะเป็นโซนตรงกลางนะคะ ก็ drop ของจอดรถตรงนี้แหละทุกคน drop ของเสร็จแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ drop ของลงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอารถไปจอดข้างบน ตรงกระบะตรงนู้นตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นที่ drop ของเนาะ นี่แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็น car camp เดี๋ยวพามาดู car camp ก่อน แคมป์ car camp car ตรงนี้จอดรถได้ประมาณ2คันนะคะจุดจอดนอนนะ car camp นะคะ วิวสวยนะ <laughs> วิวสวยวิวสวย นะคะจอดประมาณได้ประมาณ2คันนะคะตรงนี้ เดี๋ยวยูพาไปเดินดูข้างล่างแล้วกันนะเดี๋ยวรอนี่ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นลานโล่งๆนะคะ มีละ3ระดับ 1 2ตรงนี้ดูร่มรื่นดี หญ้านุ่มมากนะคะตรงนี้ นี่แล้วก็มีตรงนี้ วิวเขาสวยนะตรงนี้ ริมน้ำ ตรงนี้ดีทุกคน ตรงนี้วิวสวย ก็ พรุ่งนี้ ก็วันหยุดเนาะวันสุดท้าย เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกัน เราไปดูข้างล่างกันนะคะตรงนี้กางได้นะทุกคน พื้นข้างล่างจะเป็นพื้นเรียบๆนะคะ เป็นพื้นทราย ตรงนี้เป็นพื้นทราย นี่ ไม่ดีอ่ะ นี่นะคะ จะแบบติดริมน้ำเลยนะทุกคน นี่ติดริมน้ำแบบนี้เลยนะคะ ดอกไม้สวยมากเลยอะ ตรงนี้คือดีมากทุกคน ตรงเนี้ยข้างล่างอะที่เป็นพื้นเนี่ย มันไม่ใช่แบบล็อกแบบว่าเล็กๆนะ มันกว้างมากเลยนะคะ เนี่ยก็คือกว้างล็อกกว้างเลยอะยาว นี่นะคะก็ลานคร่าวๆนะคะ จะประมาณนี้ยูอยากโดนให้ดูมากเลยอะทุกคนแต่มันโดนไม่ได้นะคะ เพราะว่า เหมือนเขาไม่ให้โดนเนาะก็นี่แหละ รีวิวประมาณนี้ค่ะ จริงๆอยากโดนมากเลยอะคือลานเขาสวยมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปลานกางเต็นท์ให้ฟังอีกทีนะคะ ในส่วนของลานข้างล่างก็จะมี3ล็อกแบบนี้เลยนะ นี่ดีอะ สวยมากเลยทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปลานกางเต็นท์นะคะ ที่นี่เป็นลานกางเต็นท์นะคะ ชื่อว่าเคลิ้มแคมป์บ้านคานะคะ รายละเอียดการเข้าพักเนี่ยคนละ 150 บาทต่อคนต่อคืนนะคะ แล้วก็เด็กต่ำกว่า 12 ปีเข้าฟรี ผู้สูงอายุตั้งแต่ 65 ปีก็เข้าฟรีนะคะ มีสัญญาณทุกเครือข่ายนะคะที่นี่เนาะ แล้วก็มีจุด car camp ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ที่นี่เนี่ยสามารถที่จะใช้แอร์เคลื่อนที่ได้นะคะไม่เกิน 9,000 BTU เครื่องละ 150 บาท แล้วก็ถ้า 12,000 BTU ขึ้นไปเนี่ยเครื่องละ 200 บาทต่อคืนนะคะ แล้วก็ที่นี่มีบริการแอร์ให้เช่าด้วยนะ ใครที่อยากเช่าแอร์นะคะ ก็สามารถที่จะเช่าได้นะคะ คืนละ 400 บาทนะคะ แล้วก็มีพัดลมให้เช่าด้วยนะคะ คืนละ 100 บาทเนาะ แล้วก็ที่นี่มีเต็นท์ให้เช่านะคะ พร้อมชุดเครื่องนอนนะคะ แล้วก็มีพวกเก้าอี้โต๊ะ tarp อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีให้เช่านะคะ วันที่อยู่มาเนี่ย แมงหวี่เยอะนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นขึ้นกับช่วงนะคะ ก็ไม่ได้มีแบบทุกช่วงแล้วก็ทุกวันเนาะ แต่วันนี้ไม่มีเลย <laughs> แต่เมื่อวานมีแมงหวี่นะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยตอนที่อยู่มานะคะ ห้องน้ำยังน้อยอยู่นะคะ ตรงกับวันหยุดยาวคนก็จะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นห้องน้ำห้องอาบน้ำห้องน้ำพอนะคะ แต่ห้องอาบน้ำมีแค่2ห้องเนาะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น แต่ว่ามันยังน้อยอยู่นะคะ แต่ว่าพี่เขาบอกว่ากำลังทำเพิ่มนะคะ อาทิตย์หน้าเนาะ ก็เดี๋ยวจะมีห้องน้ำเพิ่มนะคะ เพราะว่าห้องน้ำตอนนี้ห้องน้ำแยกชายหญิงนะคะ มีห้องอาบน้ำเนี่ยแค่2ห้อง แล้วก็ห้องน้ำ3ห้องนะคะ ก็ถือว่าถ้าเทียบกับจำนวนคนก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะคะ ก็รอนะคะ ก็น่าจะมีห้องน้ำเพิ่มนะคะ แล้วก็มีอ่างล้างจานนะคะ อยู่2ซิงค์นะ แล้วก็มี น้ำยาให้ด้วยนะคะที่ขัดให้ด้วยนะคะแล้วก็มีกลางวันเนี่ยจะมีลมมาตลอดเลยนะคะ ลมแบบอากาศเย็นอยู่นะทุกคนตอนกลางคืนเนี่ยก็คือแบบ อากาศเย็นเลยนะคะ แล้วก็ลมมีทั้งวันเลยนะคะลมช่วงนี้นะคะใครที่สนใจมานะคะที่นี่เขาเปิดได้ไม่นานเนาะหมูกระทะก็ยังไม่มีให้บริการนะคะร้านข้าวก็มีสั่งได้นะคะก็สามารถที่จะสั่งได้นะ อากาศดีมากตอนนี้ก็ยังมีลมเห็นไหมมีลมตลอดเลยนะคะอากาศดีมากที่นี่เนี่ยสัตว์เลี้ยงเข้าได้นะคะสามารถที่จะพาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้เลยนะคะคือเจ้าของร้านที่นี่เนี่ยคือดีมากนะคะทุกคนช่วยทุกอย่างเลยนะคะจะขนของให้ด้วยนะแต่ว่ายูก็เกรงใจนะคะก็คือช่วยแบบดีมากเลยนะคะ แล้วเขาก็ดูความเรียบร้อยแบบดีมากนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็มากางได้นะคะเคลิ้มแคมป์บ้านคานะคะวิวสวยบรรยากาศดีนะคะ ร้านนี้เลยนะทุกคนนะ
The stars don't care, they just shine away. A fire crackles, it has something to say. Smoke rises slow, dancing with the night. Whispers of pine trees bathed in moonlight. Under the canvas sky, we dream wide awake. The world feels so small, but the magic ain't fake. Crickets play songs, the night's lullaby. Under the canvas sky, we'll never say goodbye. Boots by the tent, mud clings like a friend. Marshmallows burning, their sweet sticky end. The wind hums low, like it knows the tune. Our laughter of pine trees bathed in moonlight. Under the canvas sky, we dream wide awake. The world feels so small, but the magic ain't fake. Crickets play songs, the night's love.